จะขอเล่าเรื่องในบัดนี้ พร้อมที่จะฟังหรือยังลันลาเรื่องมีอยู่ว่า โอ้โอ้ โอ้โอ้ พระเจ้าไอชาศัตรู จะยึดแคว้นวัชีฟรีๆได้ไงมันต้องใช้ปัญญาไม่ใช่ใช้กำลัง แย่งมา ก็คิดสิก็คิดหนักก็เลยไปปรึกษาวัสการราม พอคิดออกคือทำให้กษัตริย์ลิชวีแต่ความสามัคคีไง จำจะแรมจำว้าวในบัดนั้นก็จัดไป วัสการพรามใช้กลอุบายไปสอนศิลปวิทยาแก่บรรดาราชากุมารของกษัตริย์ลิชวี จากนั้นก็ยุแย่ทำลายความสามัคคี ที่มีมานาน ในบัดนั้นในบัดนาวสการพราหมณ์เป็นคนสนิทของพระเจ้าอาชาศัตรู ที่คิดจะแย่งแคว้นวัชีของบริษัทราชวีจึงจะเป็นประเทศวัสการพราหมณ์ออกนอกแคว้นมาครับเพื่อให้พราหมณ์ผู้นี้ใช้กลอุบาย ไปทำลายความสามัคคีของกษัตริย์ลิชวี จำจะแรมจำว้าวในบัดนั้นก็จะไป วัสการพรามอยู่แย่ให้พระราชากุมารตาความสามัคคีจากที่เคยป้องดองแคว้นวัชีถึงคราลมสลายพระเจ้าอาชาศัตรูรู้ที่ยกทัพมาตีแคว้นวัชี ถึงคราลมสลาย โอ้ ขอบคุณครับ